สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ นะครับ วันนี้มีหลายเพจมากๆเลยนะครับ ที่ลงข่าวรอลุ้นคดีฟ้องหมิ่นประมาทหมอลำนะครับเรียกค่าเสียหาย 5 ล้านบาทนะครับโดยบอสบิ๊กเป็นผู้ยื่นฟ้องต่อศาล นะครับ FC ทุกท่านโดยเพจนิกกี้ชีเซอร์ก็ได้โพสต์ข้อความว่า วันนี้บิ๊กมีนัดไต่สวนมูลฟ้องคดี 5 ล้านบาทหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ลุ้นว่าศาลจะประทับรับฟ้องหรือไม่ หรือท่านจะให้เจรจาไกล่เกลี่ยก่อนนะครับ FC ทุกท่านและก็ได้มีโพสต์ของผยบ.ฟินแลนด์โพสต์ว่านะครับ ความยุติธรรมนะครับ FC ทุกท่าน ในกรณีนี้นะครับหากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่งได้รับความเสียหายจากการที่หมอลำไลฟ์สดพาดพิงถึงตนเองนะครับในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง มันมีผลกระทบต่อชื่อเสียงมีผลกระทบต่อองค์กร ในคำพูดอาจทำให้ผู้ที่เสพข่าวเนี่ยเกิดการเข้าใจผิดนะครับกับการที่ผู้พูดพูดบิดเบือนนะครับ มันจึงทำให้ บอสบิ๊กนี่เกิดการเสียหายขึ้นมาได้นะครับดังนั้นเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตนเองเมื่อตนเองรู้สึกว่าได้รับความเสียหายจึงจำเป็นต้องพึ่งอำนาจศาลนะครับ AFC ทุกท่าน แล้ววันนี้ศาลก็นัดไต่สวนโจทก์นะครับคือบอสบิ๊ก และก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเนี่ย ให้ศาลตรวจสอบนะครับว่าคดีมีมูล หรือไม่นะครับ หากว่าคดีมีมูลนะครับศาลก็จะประทับรับฟ้องแน่นอนนะครับ AFC ทุกท่าน แล้วศาลท่านก็จะมีหมายศาลเนี่ยไปยังจำเลยผู้ที่ถูกฟ้องร้องนะครับในคดีนี้ แล้วก็จะมีการนัดหมายให้ทั้งคู่มาพบกันที่ศาลนะครับเมื่อจะมาเจอกันที่ศาลตามที่ หมายศาลกำหนดนะครับแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อน นะครับหากว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเจรจาไม่เป็นผลไม่สำเร็จมันก็ต้องเข้าสู่ระบบยุติธรรมเต็มรูปแบบนะครับ ขึ้นศาลทันทีนะครับแต่ว่าหากสามารถเจรจาไกล่เกลี่ย ยอมความกันได้นะครับคดีมันก็จบในกระบวนการไกล่เกลี่ยไม่ต้องขึ้นศาลอีกต่อไปนะครับ AFC ทุกท่าน หากเจรจายอมความกันสำเร็จนะครับไกล่เกลี่ยกันได้นะครับ เรื่องมันก็จบในชั้นไกล่เกลี่ยนะครับ AFC ทุกท่านแต่ว่าวันนี้เราต้องรุ้นกันก่อนนะครับว่าศาลท่านจะประทับรับฟ้องหรือไม่นะครับ AFC ทุกท่าน เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร กับโพสต์นี้ของแม่นิกกี้นะครับ AFC ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกจากผู้เขียนนะครับนิกกี้ชีเสิร์ฟ ก็บอกว่าเชื่อว่าลูกชายพร้อมนะแต่อีกฝ่ายจะยอมวางอีโก้ลงหรือไม่นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารอติดตามค่ะนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆไม่อยากให้ไกล่เกลี่ยนะคนแบบนี้ต้องสั่งสอนบ้างเสียเปรียบมาเยอะแหละ ใครจะว่า นี้ใจดำก็ช่าง บอกงืดนะครับ FC ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารอฟังข่าวดีค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหลักฐานแน่นขนาดนี้ไม่น่าพลาดนะคะนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารอฟังข่าวดีค่ะ นะครับ FC ทุกท่านอันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบุญรักษาธรรมะคุ้มครองนะคะบอสบิ๊กนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชนะ 100% กล่าวหาเขาซะขนาดนั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอให้ชนะทุกคดีนะคะนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้โชคดีมีชัยครับนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจ้าชนะชัวร์ค่ะนะครับอันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของนิกกี้ชีเสิร์ฟนะครับ FC